สบายดีทุกคนวันนี้มาอยู่กับซองแกมบุ๋มสาวลาวเนาะวันนี้แกมบุม๋มแะอยู่ห้องของตาดำเส้นเคยเพราะว่าเขาตามติดชีวิตของตาดำพิเศษเนาะวันนี้ตาดำแต่งกินให้กินเพราะว่าเมื่อนั้นมาเนาะมาบ่ทันเราบ่ได้แต่งกินให้กินแล้ววันนี้เขามาถามทุกคนบุามาราชิเห็นยังไปถามเราก่อนเนะะปปาะเจไปดีทุกคนเออมันจะไม่หิ้งแค่ไหนมืดเนาะตุ๊จ่าต้งองหัวลงพบาลเดินเดินกองเรา<อ>คนเห็นยัง ตัมม้งงอ๋าเปิดแ,แต่แซ่บแฮะตัมม้งงลงข้างบังดิ้นตัมม้งงตัมบังจี่จะค่ำแล้วเนาะเจ็ดโมงแล้วกินข้าวแรง,งตังมะ้งงแล้วเขาก็จะเห็ดเอี้ยงอันนี้คือว่ามีผักเห็ดเซสว่วนอ๋าเห็ดเซส่วนน้ำเมื่อในซาตัดำเลี้ยงทุกคน,นใจดีแฮงอยากข้าวเนาะเลิกเฮียนมาแล้วอยากข้าวเจ้าบุญอยากกินกันเลย ท่าทางจะอร่อยเติมเลยเติปลาทูเอ่อจนปลาแดงยัง่วๆเลยนะนีปะ่ปลาแดงปลาแดงดิบอ่ะซุปแล้วคันทอดเนาะทอดประจำแก้วนะทำไปเลยปะกินเราก็ร่ยน้ำปลาทูอื้อ สมบันหนัวอ,อ,อะไรบ้างอืมแซบแซบแซบอ๋อตาทีทองตีมือเสาตาดำสูตรีเด้อทุกคนอันนี้ส่วนลงพาบางเนะาะเพราะว่าเสาตาดำอยู่ลงพาบางปิดใจเลยเทุกคนต้องลงพาบาง นี่ไปไปอยากกินเนาะไปตมไปโลเขาบางมาหาตาด,ดำได้มาเด้อไปเราตอกแป้งมาไดอันจิ้นจีนนะเซซวนแต่ว่าจะไปะกินอันนี้กันบ่ไปไป,ปกินอันนี้ก่อนมาสิมเออมันคือตักหัว

ก็ใช่ไมไม่ได้กินน้ำกันเนงกินคนเดียวสาวตาดำปกกินใส่ยาคิดบ่จัก้ะไข่ลูกอืาไข่นยกกระทาแล้วเป็นไข่ลูกเนาะบ่เ็นไข่แมว กินหลายหลายแต่งหน่อยก็ตปกินอะไรนันแตงก็ไปกินเส่วนใหม่เอ๊สันจะกุ้งิ้นแบยนี้ยังงนก็จะเอากรถาานี่ันปรโดเนี่ยมีกอนไรตัตัวปกระโดสมนุนหรวคับ วันเียวไปสมัครกินตวหนึ่งวันคิดเวเมื่อก่อนกินคุณเดียวนึงวันนึงกินเลยไป้โหโอ้ยุกมันลุกยันอบเลยมัน มันแบบเค็มขุนหวานนัวอือจัดประเด็จ้ยไดหมค่ะอเคไม่นไรไันันี คุณมาได้จับหน่วยบ่ได้นำทำมานาทีประมาณหกสิบบาทนี่ยแหละแต่จักรูปบกหูเอออย่าก็อากานอนออันนิ่นมเบื่อเนาะเบื่อจุดเงินสักอ่ะอยพี่กันบอก มะฮอง,งกอ็ฟังเสียงใส่แมนอันนี้มันสอยตอนบางๆเลยทุกคนอุ๊ลร้อนแบบจ <Okay. S 1> ้าตาดำแล้วหมักแตงกินแตงกินแซ่บแบบแกมบุ๋มในแตงกินบาแซ่บแตงเป็นอยู่แต่ว่าเป็นคนแตงกินซาแล้วกัน บ่บอสิพอนะยมันไม่รูออ้อ๋อครับ phải mông bớt thôi phải bớt ba phải được phải ขนตจำแบบนี้นไปกินเขาป่านสุดอยอดแต่สุกเซนน้ำร้อนเลยตอนแยเอซีถามเป็นยังมากินต,นตนำนำนางสายยับดทุกคน กินสมตำาจะน้าจะกินตุ่มขอแม่ความกินลายชีบใหตุยแต่ว่าโซนนี้แกมบุมมันลดน้ำหนักแดงเนาะกินยาลดความอ้วนเนี่ยามคือเขากินยาอยู่เนาะเาก็เลยว่ามักบกินขลักินอันก็มักองโด่กินปลาแดกนะจุมีมยเดียวมาจับหนกจับเต็มเรอกเลนะอสย่งกัน แต่ว่าม,ม,ม,มันมีผักบงมันอหมือนมันหนุ่มนะว่ามันเป็นไข่แน่ออๆนะเออ แล้วใส่อันนั้นใส่มะก,กอ,อกเลย <c oughs> คแกมูมันเสื้อน,อนปัดอาบกระโดเช็บไม่ได้ไปลิ้นไทยด้วยว่อนละทุกคน เดี๋ยวตรอน้อยจิตัดขั้นตอนการกินเสียส่วนอีกยังเมีนมเยนเศษส่วนอีกเนาะยูฮันซื้อมาแต่ว่ากินตะบังหงกอนพออยากเขาส่วนหลายนะ่ะค,คนเรานะ่ะกับคนอีสานมันบอกมากกินตะบังหง จะไปเจอกิจส่วนกันอ่าขั้นตอนเซี่สวนทุกคนเห็ดอันนั้นตกเห็ดอันไซใหม่ของอิจดำตกเลาะซอกอยู่ตอนนี้ว่าแมนมันเข้าไปในนี้บจักลองลองโยอันนั้นดูถุงดูกินฮอดเคิืนางนางนางสาวอันสาวลมใสงามแทอยไอโยแม่ อันนี้ผู้สาวเนาะผู้สาวมาลินทองตาดำปะกล้องมาจต่ตับปืดเยอะนี่เขาไม่คล้ายๆตัวของสูงเลยนี่เขาไม่ตนเขากินซี่พากันละเมอแิดแฮะมาแต่ใส่เดี๋ยวนี้วะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นี่เออเดี๋ยวนี้มาเตต้นใส่เดี๋ยวนี้วะ านนมีซอกมีไซ